ความคิดของคุณสำคัญอย่างไร พระวจนะของพระเจ้านั้นมหัศจรรย์ ไม่มีสิ่งใดมาทดแทนได้ เป็นแหล่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดของปัญญาและคำปรึกษา แต่ละข้อพระคัมภีร์มีค่ายิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการดำเนินชีวิตที่พอพระทัยพระบิดา ฉันอยากแบ่งปันความจริงที่สัมผัสใจฉันเป็นพิเศษกับคุณ พระเจ้าทรงอวยพรฉันมาก เมื่อพระองค์ทรงนำฉันให้ได้มีส่วนในชีวิตของผู้คน เหมือนที่พระองค์ทรงทำหลายปีที่แล้ว เมื่อพระองค์ประทานภาระใจให้กับฉันในการประกาศข่าวประเสริฐในโลกออนไลน์ ฉันเชื่อว่าถ้าฉันครุ่นคิดแต่เรื่องความล้มเหลวและความเป็นไปไม่ได้ พันธกิจที่พระเจ้านำให้ฉันมีส่วน คงไม่ได้เห็นแสงสว่างแน่ๆ การกระทำของเราถูกกำหนดโดยความคิดของเรา สิ่งที่เราใคร่ครวญตลอดทั้งวันของเรานั้น มันจะเกิดขึ้นในที่สุด ฉันคิดว่านี่คือเหตุผลที่พระวจนะของพระเจ้ากล่าวว่า สุดท้ายนี้พี่น้องทั้งหลาย ขอจงใคร่ครวญดูสิ่งเหล่านี้คือ สิ่งที่เป็นจริง สิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่ยุติธรรม สิ่งที่บริสุทธิ์ สิ่งที่น่ารัก สิ่งที่ควรแก่การสรรเสริญ รวมทั้งถ้ามีสิ่งใดที่ยอดเยี่ยม สิ่งใดที่น่ายกย่อง ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 8 พระเจ้าทรงห่วงใยชีวิตภายในของเรา ทั้งสิ่งที่เราครุ่นคิด และอยู่ในใจของเรา เพราะสิ่งที่เราใคร่ครวญกำหนดว่าเราจะดำเนินไปที่ไหน พระคัมภีร์ยังกล่าวในสุภาษิตบทที่ 23 ข้อ 7 อีกว่า เพราะเขาคอยนับอยู่ในใจ เขาพูดกับเจ้าว่า จงกินและดื่มเถิด แต่ใจของเขาไม่ได้อยู่กับเจ้า ฉันขอเชิญชวนคุณในเช้านี้ ให้ใช้เวลากับพระเจ้า อนุญาตให้พระองค์ค้นดูจิตใจของคุณ ขอพระองค์ทรงเปิดเผยแก่คุณ โดยพระวจนะของพระองค์ ถึงความคิดที่ไม่ถวายเกียรติแด่พระองค์ และอาจนำคุณออกจากแผนการของพระองค์สำหรับชีวิตของคุณ ขอพระองค์ทรงใส่พระประสงค์และพระดำริของพระองค์ไว้ในคุณ คุณคือการอัศจรรย์